สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนมาใน Mercedes-Benz โฉมปัจจุบันนะคะ กับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะคะ เริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ตัวนี้กันชนด้านหน้ากระจังหน้าของเขาไม่ใช่ Diamond Grille แล้วนะคะ เขาจะเป็นการออกแบบ AMG นะคะ Pattern นั่นเองค่ะ เปลี่ยนโลโก้นะคะ ก็ยังเป็นโลโก้ใหญ่ค่ะ มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ไฟของเขานะคะ ก็เป็นแบบปรับอัตโนมัตินะคะ หมุนตามวงเลี้ยวค่ะ คันนี้มาพร้อมล้อขนาดขอบ สิบเก้า นะคะ ลาย AMG ค่ะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ก็คือภายในของเขา ภายในของคันนี้นะคะ แตกต่างจาก Mercedes-Benz โฉมทั่วๆไปเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้าน AMG แนวใหม่แล้วนะคะ จะมีชั้นแยกนะคะ ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ด้านขวานะคะ ควบคุมการขับขี่ทั้ง limit ควบคุมความเร็วนะคะ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ เป็นไมล์แท้เลยนะคะ จอแสดงผลเป็นภาษาไทยนะคะส่วนตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นจอแบบใหม่แล้วนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะ ตัวแอร์เขาก็จะไม่ได้มีแบบว่าหมุนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ touch screen นะคะ แยกซ้ายขวาค่ะ ตัวช่องลมช่องแอร์นะคะ ก็จะมี ambient light ให้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะคะ มาดูตรงคอนโซลกลางกันเลยค่ะ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เก๊ะกลาง มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ถึง สาม จุดเลยนะคะตัวเบาะค่ะ มี memory สาม จุดนะคะ ถึง สอง ฝั่งค่ะ ตัวเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Burmester นะคะ ดีไซน์มือจับก็จะต่างไปจากตัวเดิมมากๆเลยค่ะ คันนี้ต้องพูดเลยนะคะ เหมือนรถป้ายแดงนะคะ ราคาออกห้างอยู่ที่สองล้านเก้านะคะ ประหยัดไปเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างเลยค่ะ นั่งสบายนะคะ เบาะเป็นสีดำแบบนี้หลังคาเขานะคะ ก็จะเป็นหลังคาแก้วแบบ panoramic glass roof นะคะ แยกสองฝั่งแบบนี้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ แล้วก็มือจับต่างจากตัวเดิมเลยค่ะ ดีไซน์แบบโฉบเฉี่ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายของเขาดีไซน์ใหม่เรียบหรูมากๆเลยนะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าสีของคันนี้นะคะ ไม่มีที่ติไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ คันนี้ออกจากตัว BENZ หงทองนั่นเองนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบ quick sensor ค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ มีตัวปรับเบาะพับเรียบให้แบบนี้นะคะ เพื่อจะเก็บสัมภาระให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะด้านหลังเนี่ยต้องพูดว่าคันด้านท้ายเดิม ด้านหน้าเดิมหมดเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์สเกิร์ตรอบคันนะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะ เครื่อง สองพัน ซีซี สองร้อย แรงม้านะคะ ด้านหน้านะคะคานหน้าบนคานหน้าล่างเดิมหมดเลยเมกาเดิมนะคะ ตัวนี้มี warranty ของ Mercedes-Benz นะคะ สาม ปีเหลือถึงวันที่ เก้า เดือน หก นะคะ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตัวรถการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สภาพของรถคันนี้นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การันตีโดย Breyton Sure นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่ซื้อรถกับ Breyton Sure นะคะ เรามีการแจกนะคะ เป็นการสุ่มแจกลาบูบูนะคะ จาก Breyton Sure คันนี้ราคาขายที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง นะคะ แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ LINE นะคะ เอ ดี ดี เก้า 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 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.